ตกนี่ได้บ่
ได้นี่มันอยู่นี่ป่า
พูนตกพูนดอกบาน
มันฝนตก เบิ่งสิเบิ่งกดขวมสะพานวันนี้มันมื่นเด้อ เอ้าคือขวมได้วะ ไปนำ ตกเนี่ยนี่ปลาอยู่บ่มึงนี่
มาอยู่
เฮ็ดหยังนี่โตเฮ็ดหยังอยู่นี่
ตกปลาปลา
ตกปลาหยังมันไม่มาอยู่นี่อยู่ติ
นี่ล่ะ
ระวังมันสูเด้อมันแห้ง ปลาดุกยักษ์ เดี๋ยวเอามุมนี้ดีกว่า ผู้ใดสิได้กวนครับถ้าตัวได้กวนเฮานี่เฮาเงิด เฮ้ยเอาแม่ <laughs> ตัวไง ยึกหลดมัน <laughs> ตัวก็บ่ถก อันเด้อันม่วนอยู่น่ะ โอ้ไปฟังผลก่อน เฮ้ยหลุดครับปัน เดี๋ยวญาสำรองมาเมีย เบิ่ง สิเป็นตัวอย่าง
<laughs> ไม่ต้องหันว่าพี่
ง่ายจุดครับง่ายจุด
มี มาหาอย่าง
เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มยังไงครับ โอ้ปลาดุกนะครับปลาดุกนะเหลืองไอ้เฮ้ยครับ
ไปมันเนี่ย
สูครับมันสู ว้าเหลืองไอ้เฮ้ย
พูดนะพูดนะ
เฮ้ยได้แล้ว ใส่โชว์ดูยกโชว์ดู ดุกนาดุกนา
อุ้ยมันตาย
ปล่อยเมียมันเข้าตามันตัวน่ะ โอ้ย ดุกนาครับดุกนา